สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับ สิบแปดนาฬิกาแบบนี้เจอกันเป็นประจำกับเซอร์ภาคฟุตบอลท็อปนิวส์ครับรวบรวมข่าวสารในวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันมาให้คอบอลได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมนี matchday ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ เวลาหน้าจอเป็นเวลาตามวันจริงๆนะครับ คืนนี้มีแข่งขันกันหนึ่งคู่ ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับ เวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีทาง Fox Sport ส่วนพรุ่งนี้ครับมีแข่งขันอีก ห้า คู่นะครับวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งมี สี่ คู่ครับบรูเซียมึนเชนกลัดบัคเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น โวล์ฟบวกเจอกับดอร์ทมุนด์ครับไฟบวกเจอกับแวร์เดอร์เบรเมน พาเดอร์บอลเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ส่วนคู่ดึก ห้าทุ่มสามสิบนาที เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ นี่เป็นเพียงหนึ่งในห้าลีกใหญ่ของยุโรปที่สามารถกลับมาเตะกันได้แล้วนะครับคอบอลชาวไทยก็ติดตามในลีกนี้กันไปก่อน และอีกไม่นานลีกอื่นๆก็จะกลับมาเตะกันนะครับ ลือสนั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษไฟเขียวให้กลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการล่ะครับ เป็นรายงานข่าวจากเดอะซันนะครับสื่อดังของอังกฤษระบุว่าฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะอนุมัติให้กลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียเข้าเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการนะครับ โดยขั้นตอนต่อจากนี้คือการโอนเงินสำหรับการเทคโอเวอร์แหละครับ โดยเป็นที่เชื่อกันว่าข้อเสนอครั้งนี้เป็นเม็ดเงินสูงถึง สามร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะซื้อนิวคาสเซิลแล้วก็ไมค์แอชลีย์เจ้าของทีมคนปัจจุบันของนิวคาสเซิลก็ได้ตกลงขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งนี้เมื่อมีการโอนเงินและการจัดแจงเอกสารต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะมีการประกาศถึงการเทคโอเวอร์ในช่วงราววันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ต่อไปนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีเป็นรายงานข่าวจากเดอะซันนะครับ ม้าลายยูเวนตุสเอาจริงกับการล่าตัวปอพ็อกบาล่าสุดมีการพูดคุยกับเอเจนต์ของตัวนักเตะแล้วนะครับ เป็นรายงานข่าวจากเลอเทนสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของฝรั่งเศสครับ บอกว่าเจ้ามาลายยูเวนตุสยอดทีมแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเริ่มมีการเจรจาพูดคุยกับมิโนไรโอล่าเอเจนต์คู่ใจของปอพ็อกบากองกลางซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับสำหรับการคว้าตัวนักเตะกลับไปร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ขณะที่มาลายยูเวนตุสก็อยากจะได้เจ้าตัวกลับมาร่วมทีมมากๆแหละครับเนื่องจากอาเดรียงราบิโอกำลังจะเก็บข้าวของอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ขณะที่มิราเรมปานิชก็มีแววสอชิ่งตามกันไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องค่าตัวของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี คงไม่ต่างกันมากจากตอนที่ย้ายมาจากยูเว่นะครับด้วยราคา หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และก็ถือเป็นสถิติโลกณเวลานั้นด้วยครับ ปิดท้ายกันที่ร้านภูหั่นราคาซาดิโอมาเน่ย้ายจากลิเวอร์พูลซบเรอัลมาดริดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ เบทแฟร์บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษปรับอัตราต่อรองของซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่จะย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจากราคาแทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามไม่รวมทุนลงมาเหลือแค่แทงสี่จ่ายสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับโดยที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเต็งสองที่ราคาแทงหนึ่งจ่ายห้าแหละครับตามมาด้วยไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาที่ราคาแทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุนนะครับทั้งนี้ซาดิโอมาเน่น่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษภายในสองเดือนนับจากนี้นะครับและก็มีหลายคนเชื่อว่าเขามีโอกาสย้ายไปเล่นที่ลาลิก้าสเปนต่อไปเพื่อหวังร่วมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสเปนในฤดูกาลหน้ากับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดแหละครับ และนี่คือ Sir'Paak ฟุตบอลท็อปนิวส์ครับเจอกันแบบนี้เป็นประจำบน channel Sir'Paak เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับขอบคุณทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิมสวัสดีครับ